อันนี้ก็ดีใจมากๆครับ er ท mm ี hmm. ่มีโอกาสได้มาร่วมงานเพราะว่าน้องโค้ดเป็นเป็นออฟเซอร์บีใช่ไหมเ้าแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนมีโอกาสได้นั่งดูโค้ดแบบติดกข้อเวทีใช่ไหมครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับส่วนตัวก็ใช้เซอร์บีอยู่นะครับผมก็ดีใจครับผมที่แบบได้มาเชียร์น้องๆแล้วก็แบบร่วมกิจกรรมดีๆที่แบบกิจกรรมกิจกรรมหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เซอร์บีก็เป็นแบบของที่เราแบบใช้อยู่ทุกวันอะไรครับผมก็ดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกิจกรรมดีๆแบบอย่างบอกผมมีอาการแบบแสบมั้ยไม่มี ครับผมผมแพ้ยากครับอะไรนะแพ้ยากแต่เขได้ผลิตภัณฑ์ดีๆไปใช่ครับผมใช่แซวนะแซวแซวอ่ะฝากขอฝากงานวันนี้หน่อยจะมีกิจกรรมใช่มีกิจกรรมอีกถ้าวันนี้ก็คือวันที่หนึ่ยังมีกิจกรรมอีก2วันก็จะมีศิลปินมากมายนะครับทั้งในค่ายแล้วก็นอกค่ายเลยนะครับฝากมาด้วยนะครับพี่พักพาละก่อนนะครับผมใช่ครับผมก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผมก็แบบ มีกิจกรรมมากมายแล้วก็แบบโหมีเขาเรียกว่าอะไรหอบพี่เต้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกองจูมกองกองจูมกองจูมแล้วก็แบบว่าว่าอีกพันดีๆมากมายของเซเลอรบีก็แบบขวกบมาติดตาของเซเลอรบีนะครับรู้สึกว่าสมุคนนี้ฮอตเนาะฮอตไหมฮะช่วงนี้พอ่รู้สึกว่าอากาศร้อนไหมค่อนข้างร้อนอากาศร้อนร้อนจริงเปล่าเห็นป่ะรู้สึกแบบนี้จังเลยอะไรนะไม่ neck. คิดจะแบ่งให้คนอื่นดูเหนาเลยหนาวแล้วก็ ีตอนนี้เนาะกำลังแบบไม่พุ่งเลยตอนนี้ก็คืนนี้แล้วครับตอนเก้าครับใช่แล้วก็เหลืออีกแค่เก้าสิบี่ตอนเปลี่ยนทะเลาะบ้างดีกันบ้างตามล้อบ้างเป็นไงดีล่หรับคู่นี้เป็นยังไงเล้วก็ก็คือล่าสุดก็คือดูอีพีแปดไปก็คือแบบโอ้หอารมณ์แบบสวิงมากแล้วก็แบบตาติดตามทุกคนทุกคนติดตามครับผมเพราะว่าหลังจากอีพีแปดไปก็จะแบบก็จะมีหลากหลายรสชาติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ เป็นคนที่หึงเหรอฮะเป็นคนที่หึงหรือแปล่ามีบ้างมีบ้างต้องรอดูต้องรอดูนะครับในซีรีส์มั้งแต่เราคว่าไม่ยากเราตอยู่ในตัวละครในซีรีส์เขาเลยนักเสน่ห์ตัวละครที่เราได้ได้อยู่กับเขาอ่ะมีบ้างรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยผมว่าก็อย่างอย่างตัวละครผมมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็นคนใจเย็นครับแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบแ c a ริ่งอะไรเงี้ย มันจะแข่งแต่ไม่แข่งว่าเป็นสน่มากๆเลยัวครอ่าผมก็ตัวละครของผมก็จะตัละครที่ค่อนข้างแบบสนแล้วก็แบบตอนตอนเล่นก็คือแบบมีสาอะไรได้อายอยางมากก็เลยแบบเออสนุกก <dislike UC> ับการเล่นดูขังที่แบบได้เล่นเป็นคิวเนไ่ครับผมได้พูดนอ่านตลอดครับผมก ก็ดีครับผมแบบว่าแฟนๆก็ชอบแล้วก็แบบเหมือนสปอร์ตตัวทั้งเรื่องนี้แล้วก็ตัวละครทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบขอบคุณมากๆที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราครับผมเราไปต่านติดอ่านเป็นยังไงบ้างงานไหนอ่านเยอะครับอ่านเยอะมากเยอะมากครับเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างก็ได้เห็นคอมเมนต์ในหลายๆรูปแบบได้เห็นแบบเออเขาเรียกว่าไงดีผมรู้สึกว่าเหมือนคนดูเขาเดินทางไปกับเราเดินทางไปกับตัวละครนี่คือสิ่งที่ มันทําให้เราในฐานะนักแสดงเราแฮปปี้เพราะว่าเราเราถ่ายทอดมันออกมาเราก็าอยากให้คนเขาจะช่วยเชียร์กับชีวิตของตัวละครเนี่ยเัาก็เลยเดินทาง,งเหนืยอยไปทั้งหมดซีรีส์วันนี้มีทั้งวิ่งมีทั้งขับรถมีทั้งสู้มีเป็นซอกซี่อะไรอย่เยเรมากแต่ซีรีส์เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากครับที่แบบได้เล่นแบบเป็นแบบเป็นหล,ลายๆบทบาทเพราะว่าแบบในเรื่องก็คือมินเขาเป็นแบบเป็นสตันแมนเราก็เลยแบบเอออาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบแปลกใหม่สำหรับตัวคิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ หมือนการแบบออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวคิวที่แบบอ่ะวันๆก็คือแบบเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองแต่ว่าแบบพอมินได้พาออกมาเราก็เลยแบบได้ทําอะไรที่มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะให้แบบอันดับสามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นละครเรื่องนสามอย่างที่ชอบที่ได้เล่นเรื่องนี้หรออ๋อเอาผมได้ขี่รถไฟแล้วกันผมได้ได้ได้เล่นมีความแบบอ่อนโยนมันทำให้ตัวตนเราอ่ะมันนุ่มลงเบาขึ้นแต่ว่าหนักใน อีกอย่างหนึ่งก็คงแบบจะทำอะไรอะไร่ามุ่งก็มุ่งอลยครับของผมละครก็ที่ไม่ถึงว่าคําถามสาเหตุที่ชอบมากที่สุดในการได้เล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวละครคิวที่มันค่อนข้างที่จะแบบซับซ้อนมากแล้วก็แบบหลักอารมณ์สุดๆอะไรแบเนี้ก็แบบเออฉันมีครั้งที่ได้เข้าใจอารมณ์ของตัวคิวแล้วก็เข้าใจของแบบว่าตัวละครตัวนี้มากๆอะไรอย่างนี้ครับอย่างที่สองหรอน่าจะเป็น เกี่ยวกับโรคโรคแพนิคที่แบบเราต้องเรียนรู้แล้วก็เหมือนเวิร์กกับมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจคนที่เป็นโรคนี้มากขึ้นแล้วก็แบบแล้วก็เอ็กเพสเอ็กเพสมันออกมาในแบบรูปแบบที่เราแบบดีไซน์เอาไว้อย่างสุดท้ายก็คงไม่เจ็บเขาอ่ะก็เริ่มเริ่มเขาเรียกน้ำเมฆระเบิดนะคะว่ามีคนไปน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆที่บอกว่า ด oh 10 10 been, wow. no. ้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาครับเป็นเพื่อนกันมา10ปีแล้วสิกว่าปีแล้วรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆพอวันหนึ่งโตขึ้นมามันเหมือนว่าเป็นซี่นี่ที่เราได้ย้อนกลับมาทํางานกับเพื่อนที่เราเห็น10ปีก่อนเป็นรุ่นหนึ่งวันนี้ได้อีกรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็คือสิ่งที่ที่วาวนะมันหายยากในการที่แบบได้วนมาเจอใครสักคนผมสิ่งที่แบบว่าปทับใจที่จะาทำงานร่วมกันก็คือแบบว่าเหมือนได้ทำเหมือนที่โอพูเขาที่ได้ทำงานกับเพื่อนในแบบเหมือนได้อยู่ในพื้นที่ที่แบบเรา สบายใจมากๆแล้วก็แบบกล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างก็จะลอง acting ต่างๆก็จะแบบลองเป็นอนุนันนี้อเนกผมก็คือแบบโอมก็คือแบบเหมือนให้พื้นที่เราในการทดลองอะไรเยอะมากๆแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่พักใจของการได้เล่นกับโอ้มันเลยแต่หแรงกดดันคือว่าอยากมีซีนรับซีนให้ได้บินในไหบ้างยังฟินไม่พออยากอยากได้อะไรอีกอับอยากได้อะไรกับอยากได้ก็รอดูเฉยๆจะแสดงว่ามี กครับผมฝากด้วยนะครับคิดแนบรับจ้างรักนะครับผมก็คือนี้นะครับ EP9 แล้วนะครับ2องพุ่งิงทางช่อง g m m 25นะครับแล้วก็ลีลานครับผม Netflix ครับเวลาขับพุ่งพิงครับผมได้เลยครับครับนี้บกับเป็นแก๊งี้งกับีลครับผมใช่เป็นแก๊งเลยไหมเป็นแก๊งเลยไหมคือผมกับพี่พาวิลอะไปด้วยกันบ่อยอย่างรู้มยว่าพี่ราอุมาไง คือตอนนั้นไปงานหน้าตลาดแล้วอยู่ๆพี่ตาอูเดินมาเด<ม>ินไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยคุยกันเลยนะเดินมามไปขี่รถอะชวนไม่เอ้ยใช่คือเหมือนพ,พี่เขาชอบรถผมก็เลยไปนั่งดูไอจีแล้วก็เอ้ยเอยเอพี่เขาชอบรถนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไว้ในใจว่าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสจะทักไปชวนเขาแลวล่าสุดที่เาวเวลเขาอยากอยากออกไปขี่กันก็เลยทักไปหาพี่ตาอูว,ว่านี่ครับไปไหมครับไปอยังไงครับ ก็เป็นแก๊งว่างกัน3,000เลสาพันกนครับอะไรนะครับชื่อแก๊งเหรอยังไม่รู้เป็นซีอีโอหรือเอย่างงี้วกันล่าสุดไปงานโมโต t ีพมาไปกับช้างมาก็นั่นแหละครับเป็นงานที่ผมแฮปปี้ที่สุดในชีวิตเลยครับจะดูแข่าจะไป่ย ต้องไปลองขี่สนามบุรีรัมย์แล้วแบบต้องไปลองจริงๆครับเร็วๆนี้ครับต่อเดี๋ยวสนใจเลยสนใจเลยใช่ก็คือชอบนะครับแต่ว่าตัวเราก็คือแบบไม่กล้าขอเป็นกองเชียร์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเคยขึ้นทุกที่ของขันยังไม่เคยขึ้นเหมือนครับแค่ได้ลองแบบ สอนได้สอนลองเปล่าละลองเปล่าล่ะสักหน่อยเปล่าได้ดินอนซ้อมก่อนแน่นอนจ้ะนี่แล้วยกยกตามด้วยนะยกเยอะยังไงมันเป็นยังไงไม่ใช่ยกตามด้วยหมายถึงว่าถ้าผมเวลายกซ้ายอ่ะนั่งหลังแข่งไม่ได้นะไปด้วยกันเลยนะต้องโยกซ้ายไปด้วยกันถ้าขวาก็ยกขวาไปด้วยกันก็สอนผมก่อนนะโอเคสอนโยมเขาไม่กอดเกี่ยวไงเขไม่กอดเกีมันจะแบบเอ่า กูจะกูกูจะพาเขาล้มมาสิมะเนี่เไปกอดเอวเขาแล้วแบบเทลงไปเป็นไปได้ครับต้งอดขอบคุณนะครับผม